สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมกิจอยู่ที่งาน Motor Expo นะ สองพันยี่สิบ ตอนนี้อยู่ในส่วนของบูธอีซูซุวันนี้เจอกับพวกเราครับผมทีมงานจากอีซูซุกรุงเทพเซลส์วันนี้เรามาพร้อมกับรถหลากหลายคันเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว X Series ตัว Mu X ตัวพลานุภาพพลิกโลก ไฮไลท์ของงานเลยนั่นคือตัวนี้เลยครับผม All New Mu X แล้วก็ในส่วนของตัว X Series ลูกค้าสามารถมารับชมนะครับโปรโมชั่นแคมเปญตัวต่างๆได้ที่งานเลย แต่ใครที่มาไม่ทันงานนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไป ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังงานนะฮะที่โชว์รูมอีซูซุเซลทั้ง สี่ สาขาเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาขารัชโยธิน สาขาบางนา สาขาศรีนครินทร์แล้วก็สาขาบางเสาธงเอาโอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในงานวันนี้กันก่อนนะครับผมว่าทีมงานของเราคึกคักแค่ไหนและลูกค้าเขาคึกคักแค่ไหนหนาแน่นหรือเปล่าอ่ะโอเคไปชมกันครับ โอเคครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าใครที่มาไม่ทันในส่วนของงานวันนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวหลังงานนี้เราเจอกันที่อีซูซุเซลทั้ง สี่ สาขาเลยอ่ะฮะแคมเปญโปรโมชั่นจะเต็มดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า หรือในส่วนของตัว All New Mu X ของเราดอกเบี้ยต่ำสุดเลยต่ำจริงๆ หนึ่งจุดสี่เก้า ขับฟรี เก้าสิบ วันเราก็ยังมีให้อยู่อ่ะฮะส่วนรถของแถมจัดเต็มครับผมพบกันได้กับเราทีมงานอีซูซุกรุงเทพเซลทั้ง สี่ สาขาไม่ว่าจะเป็นส่วนของสาขารัชโยธิน สาขาบางนา สาขาศรีนครินทร์แล้วก็สาขาบางเสาธงโอเคสำหรับวันนี้กิจและทีมงานต้องลาไปก่อน แล้วก็ฝากติดตามในส่วนของช่อง YouTube อีซูซุกรุงเทพเซลกันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้กิจต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ